สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ บ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินนะคะแล้วก็เปิ้ลมาพบกับทุกคนอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพามาพบกับบ้านนะคะ ซึ่งเป็นบ้านพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ เป็นบ้านในโครงการนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะ บ้านที่เปิ้ลพามาดูเนี่ยตอนนี้ขายเต็มหมดแล้วนะคะ ทุกหลังเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีการเปิดเฟสใหม่นะคะ เปิ้ลเลยมารีวิวบ้านไว้ให้ดูก่อนนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ในเฟสใหม่เนี่ยค่ะเขาจะมีพื้นที่เริ่มต้นตั้งแต่ แปดสิบนะคะ แปดสิบ ตารางวาจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวาเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้เปิ้ลพามาดูเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวานะคะ ประตูทางเข้าของเขาเนี่ยค่ะจะเป็นประตูเหล็กรางเลื่อนแบบนี้นะคะ บานใหญ่เลยค่ะ แล้วก็รั้วนะคะสูงทำให้ความรู้สึกเป็นเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะของคนในบ้านค่ะ เมื่อเปิดเข้ามานะคะ บริเวณแรกเลยค่ะ จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ ตรงนี้รองรับการจอดรถได้สองคันค่ะ ในร่มเลยนะคะ แล้วก็ข้างๆที่จอดรถเนี่ยยังสามารถเป็นพื้นที่สวนนะคะ ลงสวนหย่อมเล็กๆนะคะ รอบๆตัวบ้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมรอบตัวบ้านกันก่อนเลยนะคะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ ของเขาก็จะมีพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้นะคะ จัดสวนนั่งเล่นบริเวณหน้าบ้าน ซึ่งทางเข้าตรงนี้ค่ะ เขาทำเป็นเป็นทาง slope ขึ้นมานะคะ เป็น ramp ขึ้นมาสำหรับ วีลแชร์ตรงนี้นะคะ ใช้งานได้ หน้าบ้านตรงนี้ก็จัดสวนได้กว้างๆเลยค่ะ จุดที่เปิ้ลชอบเลยนะคะ ก็คือบริเวณตรงนี้ค่ะที่ที่จะเป็น terrace ข้างๆบ้านนะคะ กว้างขวางตรงนี้ค่ะ สามารถนั่งเล่นนะคะ นั่งชมสระว่ายน้ำได้เลยค่ะสระว่ายน้ำนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสระของเขาขนาดใหญ่ค่ะสามคูณแปดเมตรนะคะ สำหรับสระว่ายน้ำของเขานะคะ ก็จะมีระบบเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ มีจากุชี่ตรงนี้นะคะ นั่งนวดหลังสปาหลังได้อย่างสบายๆเลยค่ะ แล้วก็สระของเขานะคะ ก็จะปูกระเบื้องแบบนี้ค่ะทำให้น้ำออกเป็นสีเขียวสีฟ้านะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่เขาหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวาทำให้มีพื้นที่บริเวณข้างบ้านตรงนี้เหลือๆเลยค่ะ เราจัดสวนนะคะ หรือว่าจะต่อเติมนะคะทำเป็นศาลาเป็นจุดนั่งเล่นนะคะ ได้กว้างๆเลยค่ะ ลงต้นไม้ตรงนี้ค่ะยังได้อีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าในโครงการเนี่ยเขาแถมในการจัดสวนไว้ให้นะคะ ก็เป็นสวนหย่อมค่ะ ปูหญ้าไว้ให้ แล้วก็ลงต้นไม้ไว้ให้แล้วแล้วเรียบร้อยเลยค่ะ บริเวณด้าน ข้างๆบ้านตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีตัว shower สำหรับล้างตัวค่ะ ตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปูกระเบื้องอย่างสวยงามเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะเป็นห้องนะคะ เป็นห้องสำหรับ control ห้องปั๊มน้ำของสระว่ายน้ำนะคะ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องสำหรับเก็บของหรือว่าเป็นห้องซักผ้านะคะ บริเวณนี้ค่ะ โครงการแถมเป็นตัวแท้งน้ำปั๊มน้ำเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับโครงการเฟส สอง ของเรานะคะ ก็ห่างจากเฟสหนึ่งนะคะ ไปประมาณ สอง กิโลกว่าๆเท่านั้นนะคะ จะเข้าตัวเมืองหัวหินเนี่ยก็ประมาณแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ จะไปชายหาดหรือว่าจะไปห้างสรรพสินค้าเนี่ยสะดวกสบายมากเลยนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เขาจะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมในตัวบ้านกันเลยค่ะสำหรับทางเข้าของเขานะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์แบบนี้เลยนะคะก็คือแข็งแรงมากเลยค่ะ เป็นประตูเอ่อเป็นกระจกสีเขียวตัดแสงนะคะ เข้ามาโซนแรกเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆนะคะ ซึ่งเขาจัดพื้นที่เป็นพื้นที่ living area นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะวางโซฟาขนาดใหญ่นะคะได้เลยค่ะ แล้วก็มีผ้าม่านนะคะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหลังเลยค่ะด้านนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามเขาก็ built-in ชั้นวางทีวีไว้ให้นะคะ เป็นสไตล์สีขาวค่ะ คุมธีมนะคะ ให้เข้ากับเป็นสไตล์มินิมอลแบบเข้ากับตัวบ้านเลยนะคะ ด้านบนก็ยังวางของโชว์ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ด้านนี้ก็จะมี built-in นะคะ ที่เก็บของมีกระจกให้น่ารักเลยค่ะ บริเวณสำหรับโซน living นะคะ ห้องโถงเนี่ยค่ะ เขาเชื่อมต่อมายังบริเวณโซนรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งเขาจัดโต๊ะรับประทานอาหารไว้ให้สี่ที่นั่งนะคะ แต่ว่าจริงๆค่ะ เสริมได้ หกถึงแปด ที่นั่งเลยนะคะ กว้างๆเลยค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อมายังบริเวณครัวนะคะ ซึ่งของเขาจะเป็นครัวยุโรปนะคะ เขาติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งมีชั้นนะคะสำหรับใส่ของนะคะ เยอะเลยค่ะ ตรงนี้เป็นบานแบบเป็นแบบ soft close ด้วยนะคะ มีเว้นว่างไว้ตรงนี้สำหรับวางตู้เย็นนะคะ มีเตาอบไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะของฮาฟาเล่นะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่ไมโครเวฟได้ค่ะ แล้วก็ด้านบน top ตรงนี้ค่ะจะเป็นหินแกรนิตสีดำนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มีเตาไฟฟ้าของฮาฟาเล่นะคะ แล้วก็หูดูดควันเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นซิงค์หนึ่งหลุมหนึ่งพักนะคะ เตรียมไว้ให้แล้วค่ะ เขาจะมีห้องน้ำรวมค่ะ อยู่บริเวณโซนถัดจากครัวยุโรปมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ซึ่งห้องน้ำเขาก็กว้างๆเลยนะคะ ก็จะมีเป็นอ่างสำหรับล้างหน้านะคะ มีตู้เก็บของไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีโถสุขภัณฑ์แล้วก็ด้านนี้นะคะ เป็นตัว Rain shower hand shower นะคะ เขาทำพื้นที่ต่างระดับไว้ให้นะคะ แบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเว้นเป็นที่วางของนะคะ อุปกรณ์แชมพูสบู่นะคะ ได้เยอะเลยค่ะ ขอบคิ้วตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ เพิ่มความหรูให้กับตัวบ้านนะคะ แล้วก็ด้าน นี้นะคะ เป็นประตูที่เชื่อมต่อมายังบริเวณหลังบ้านค่ะ ซึ่งหลังบ้านตรงนี้เขาก็ปูกระเบื้องไว้ให้รอบๆแล้วนะคะ แล้วก็ในบริเวณห้องโถงนะคะ โถงของเขาจะเป็นทรง L นะคะ ตรงนี้ก็จะมีประตูที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณ terrace ค่ะ ที่จะไปสระว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้ค่ะเราสามารถเปิดกว้างได้ค่ะทำอาหารแล้วก็มานั่งเล่นนะคะ ตรงนี้ค่ะ จริงๆตั้งเป็นโต๊ะเป็นชุดรับประทานอาหารหรือว่านั่งเล่นตรงนี้ได้กว้างๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมฟังก์ชันในห้องนอนกันเลยนะคะ สำหรับห้องนอนนะคะเขามีถึงสามห้องนอนค่ะ ประตูทางเข้านะคะจะเป็นประตูที่สูงเป็นไซส์พิเศษนะคะสำหรับต่างชาติเนี่ยสบายๆเลยค่ะ ห้องนอนแรกเลยนะคะ จะเป็นห้องนอนในโซนที่อยู่บริเวณโซนหน้าบ้านนะคะ จะเป็นห้อง master bedroom ค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนกว้างๆเลยนะคะ ตรงนี้วางเตียงขนาด หก ฟุตนะคะได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ซึ่งเขาทำ built-in เป็นฐานเตียงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างก็ยังมีสตูสำหรับเก็บของนะคะ มีปลั๊กไฟเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้เราแค่วางซื้อที่นอนนะคะ ก็มาวางใช้งานได้เลยค่ะ แล้วก็เขาก็จะมี built-in นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีชั้นวางแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ เขาก็จะมี built-in ชั้นสำหรับเป็นชั้นวางทีวีนะคะ วางของอุปกรณ์ได้เลยค่ะ เตรียมปลั๊กไฟแล้วก็สวิตช์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ ซึ่งห้องน้ำนะคะ แต่ละห้องของเขาจะปูกระเบื้องดีไซน์ไม่เหมือนกันเลยค่ะสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นโทนเป็นสี เทาๆนะคะ ก็ให้ความรู้สึก modern luxury เลยค่ะ มีอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีมีที่ใส่เก็บของอุปกรณ์ด้านล่างได้นะคะ ติดกระจกบานใหญ่ให้เลยค่ะ แล้วก็ตรงโถสุขภัณฑ์นะคะ เขาปูกระเบื้องนะคะ ให้ไปถึงจนสุดฝ้าเพดานเลยนะคะ ส่วนสำหรับโซนอาบน้ำนะคะ เขากั้นด้วยกระจก temper ค่ะ ก็จะกั้นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ มีลง step มาอีกหนึ่ง step ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นตัว hand shower rain shower ติดตั้งไว้ให้แล้วนะคะ มีที่วางแชมพูสบู่ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ถัดไปนะคะ เปิ้ลไปพาไปชมห้องนอนขนาดรองนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณโซนหลังบ้านค่ะสำหรับห้องนอนนี้เขาไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ แต่ว่าติดผ้าม่านไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นห้องนอนที่ไม่ได้เล็กเลยนะคะ ขนาดเป็นห้องนอนรองเราก็ยังสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้อย่างสบายๆเลยนะคะ มีช่องแสงให้ค่ะ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ ให้ถึงสองบานแบบสูงแบบนี้เลยนะคะ บ้านไม่มืดเลยค่ะ แล้วก็ห้องนอนนี้นะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวเช่นเดียวกันเลยค่ะ ห้องน้ำที่สามนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ ก็ให้อีกอารมณ์ความรู้สึกนะคะทำให้อยู่ในบ้านเนี่ยไม่เบื่อเลยนะคะ เพราะว่าปูกระเบื้องเนี่ยไม่เหมือนกันเลยค่ะ ก็จะมีให้ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ แล้วก็ตัวที่อาบน้ำนะคะ ติดตั้ง rain shower hand shower แล้วก็มีกระจก temper กั้นนะคะโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องน้ำกว้างมากเลยนะคะ ใช้งานได้อย่างสบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สามกันนะคะ ห้องนอนที่สามนะคะ ก็กว้างขวางเช่นเดียวกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มีห้องน้ำในตัวให้เท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่เตรียมไว้ค่ะ มีช่องแสงเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งสองบานเช่นเดียวกันเลยนะคะ ติดตั้งผ้าม่านไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนคะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งเฟสสองนะคะ ราคาดีงามมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นที่ แปดสิบ ตารางวานะคะ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวาค่ะ ราคาเพียง สี่ ล้านกว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ รีบจับจองกันค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่ารอให้บ้านสร้างเสร็จเนี่ยคาดว่าจะไม่ทันนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อมาได้ที่ทีมงานฝ่ายขาย ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่นะคะกับบ้านสวยๆในทำเลหัวหินปราณบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้เปิ้ลต้องขอลาทุกคนไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ